นี่ครับ แหนมล็อตใหญ่พี่น้องวันนี้ครับมี มีกรุ๊ปลงครับสองร้อยกว่าคนครับ แหนมผักล็อตใหญ่ได้พี่น้องวันนี้ครับ <laughs> นี่ครับ มาห่อใส่กันพี่น้องมาห่อใส่กันครับนี่ นี่ครับเชฟใหญ่ ไอ้มาดามกี มาแล้วครับเด้อมาห่อแหนมซอยไปยีซีนะครับเด้อวันนี้มีล็อตไงครับวันนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บลงไปลุกปุ๊บลงสองร้อยกว่าคนครับมื่อนี้เลยสั่งแหนมครับเนาะเลยพากันเทศแหนมให้เพื่อนนะครับเนาะ ไปครับไปติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเจ้าอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ มาห่อแหนมช่วยกัน ล็อตไงเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปห่อแหนมพอยีซีก็ลงให้เบิ่งดูแล้วแต่มื่อนี้มีล็อตไงครับเลยเลย จัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ หากพี่น้องอยากเฮ็ดกินอยู่บ้านก็เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อ ทอดกินอยู่บ้าน แซ่บแซ่บ อันนี้เพิ่นบ่เอาไข่ครับเลยแป้งฟาลินนะครับเด้อนี่ครับที่ติดเพิ่นนะครับเนาะ มีเชฟเหลิมเชฟคัน เชฟสุพีเชฟมาดามร้องครับมื้อนี้ ห้าชีวิต มาทำซอยกันนะครับเนาะก็ล็อตไงครับมื้อนี้ครับ แขกสั่งเยอะ เลยจัดใหญ่ๆจัดหนักๆ ส่วนผสมเพิ่นนะครับ มีวุ้นเส้นแครอทแล้วก็เห็ดหอมนะครับเด้อเห็ดหอมเห็ดเซฟนะครับเห็ดหอมครับเนาะนี่ครับ นี่มีชู ชูหัวแก่นนะพี่น้อง <laughs> รู้จักบ่พี่น้องหัวแก่นๆนั่น
มากันกัน
เออหมากแก่นๆนะครับ แล้วก็ปรุงรส น้ำมันหอยน้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะครับเด้อกับ ซอสปรุงไก่นะครับเนาะซอสปรุงไก่เขานะครับเด้อ ให้มีรสชาติจักหน่อยนะครับเนาะ จังที่แซ่บ ประกอบกับน้ำจิ้มไก่
ก็คือว่าประกาศเอาได้ ตอนนี้ผู้จับก็
ครับจากน้อยได้พี่น้องค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ ไปเลยไปเลย
Bonjour, de nouveau dans la très belle cuisine de l'Asia Kitchen. Vous regardez tout de suite notre chef en train de préparer des nems aux légumes. C'est absolument merveilleux, monsieur C.
อือหือ
À vous de travailler. À bientôt.
เหนื่อยมา
Oh,
มาแล้วครับ
Merci, madame.
เห็นแล้วครับนี่ครับ director มันมักมักแท้ๆเด้อ director นะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแล้วง่ายหรอกครับยังตั้งหลาย <laughs> มาพี่น้องมาห่อซอยไปยีซีเนี่ย ขนาดห่อสามคนยังบ่ทันได้ครึ่งอยู่
สองคนครึ่งอีกคนหนึ่งเดี้ยง
เออคนหนึ่งเดี้ยง <laughs> มานะครับเด้อ นี่ครับ
นางหอก็บองามอีกโอ้ คือ ยืนนานๆก็ไม่ไหวแล้ว
จากร้อยตัวก็ปะ
หกร้อย
หกร้อยตัวพี่น้องเอ้ย
ตดแป๊บเดียวก็
มันจะเลี้ยวง่ายวะ นี่ครับหกร้อยชิ้นอย่างนี้นะครับเนาะเป็นสั่งนะครับเนาะกรุบใหญ่ลงครับ
หกร้อยตัวตดแป๊บเดียวก็ไม่เสร็จ
ขนาดห่อสามคนเลยพี่น้องยังบันเครื่องอยู่
มัวแต่เล่นมัวแต่ว่าวกันอยู่
เออ ไม่จะว่ากันเล่นอยู่ไม่จะเล่นอยู่
เขาที่ไล่ออกก็ไม่รู้ ไล่กูออกเลยแม่งเฮ้ย
ใจเบิดดิ หกร้อยชิ้นพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวพี่น้องมันจะเดี๋ยวพี่ซีจะให้เบิ้งครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องเลยพี่น้อง
อืม
ยายเห็นของอีมาไหมล่ะ
พูดแล้วครับ
อืม
ที่อยู่ในเคสน่ะ
กองกุ้มกุ้มอยู่
อืม
ที่มันยังไม่มาทุกวันเนี่ย
พี่น้องกันไปไปแล้ว <laughs> นี่ครับ แผ่นกันยังบ่แล้วอยู่เลยครับจาก ยังตั้งหลายพี่น้องอีครับอีกล็อตนึงครับ <laughs> พี่พี่น้องเอ้ยมันจะเลี้ยวง่ายเด้อครับเด้อมาแล้วมามามาพี่น้องมา ครับเบิ่งรู้พี่น้องเด้อครับ กองปันภูเขาพี่น้องเอ้ยครับหกร้อยตัวนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับ ยังบ่เครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับบัตรที่แล้วบัตรแล้วแล้ว ทายเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ ครับเชฟไงนะครับเด้อเงินเดือนเป็นแสนมึงนะครับการทำงานของเพื่อนลูกครับเด้อสบายไหมครับเนาะ <laughs> ปั่นทำงานบีโลพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับดูพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่นะมันไม่กล้าไปเลย ไอ้ตัวน้อยลังเลวูแล้ว วันไหนไม่รู้
มาแล้วครับเด้อใกล้ที่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาซอยเนี่ย
นุ่มนิ่มมันไม่เป็นไรมันมีบัตรมีเบอร์มันอยู่ที่ไหนก็ได้
บ่ได้ พักผ่อนง่ายเด้อพี่น้อง
แต่ที่จริงอ่ะไอไอตัวใหญ่อะหน้าไปเพราะมันไปเล่นไพ่เล่นอะไรอ่ะ ไปเล่นไพ่ไปอะไรคนหลายๆอะระวังเด้อยาย
อืม
ว่าแม่งก็ดีเลย ฉีดแล้วก็แล้วดอกมันก็ไม่ได้ คิดถึงคนบ้านเรามั่งอยากฉีดจะตายไม่ได้ฉีด
ก็ไม่ได้ขีดเนาะ
เออ เขามีโอกาสได้รักษาก็รักษาเถอะ มันก็ดีกว่า นั่นแหละฉีดไปมันก็ยังดีกว่า ช่วยได้มากได้น้อยก็ช่างมันเถอะก็ยังได้ช่วยอ่ะ
พอดีบ่ขีดแล้วดิ
อาจจะว่า เออแบบว่าอาจจะว่าเออแทนที่จะติดกับไม่ติดอ่ะ ติดก็อาจติดนิดหน่อยอาจจะเออกินโดยพาแล้วก็หายงั้นน่ะ ไม่ถึงขนาดว่าต้องล้มหมอนนอนเสื่อที่คนไม่ฉีดเลยอย่างเงี้ย ผมบอกใหม่ๆมันก็ไม่ฉีดหมดแล้วไม่มีบัตรหรือไม่มีเนี่ย
ไอ้ที่มันมีใบขีดยาน่ะมันเขาจะไม่ให้ไปที่ไหนเหรอที่เนี่ย ปาว่าไหมล่ะ
ฮะ
ถ้าใครไม่มีใบฉีดยาวัคซีนเนี่ยเขาจะมาไปยากแล้วที่เนี่ย
นี่ในฝรั่งมันไม่เป็นไรแต่ว่าไปต่างประเทศอ่ะมันจะไม่ให้ไป
อืม
เขาจะตรวจก่อนขึ้นเครื่อง อย่างเงี้ย ฉีดไว้มันดี คนเขตเรานิดนึง บ้านเรา เหลือไอ้ติ๋งยังบอกว่าพี่เออบอกให้รัฐบาลฝรั่งส่งมาให้เมืองไทยบ้างเออ เขียนในเฟซนะพี่สิง
อืม
ว่า แบ่งมาให้เมืองไทยบ้างเออ ขนาดน้องสาวผมมีตังค์อะพี่ทีจะอยากฉีดไฟเซอร์ยังไม่ได้ฉีดเลย
บ่ ได้ฉีดดอก
เออ มันมี
เอาย้ายว่าเอาเอาไปฉีดอย่างวัคซีนธรรมดาเลยดิ
บ่แม่นมันบ่แม่นมันบ่แม่นมันบ่แม่นแก้หวัดธรรมดา
ที่ว่าไปฉีดไอ้
แก้หวัดซื่อๆเออไปส่วนพวกกันอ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 สมไปฉีดให้น่ะคือแก้หวัดบ่แม่นวัคซีนนะ
พวกคนเฒ่าอยู่บ้านนะป่า อ๋อ
ไม่รู้แล้วแต่ว่าพูดถึงว่า
ยายฉีดเข็มเดียว จังบักมันทำท่าให้แก้หวัดไปให้ฉีดให้ซื่อ
มันโกง
มันบ่กล้าซื้อวัคซีนไปให้มันขี้โกงอ่ะ
วะ มันกินเงินกันพี่สี่
อืม
เขายังทุกวันนี้เขาด่าบอกมึงไม่มีเงินทอนก็เลยบอกไม่มีวัคซีนหาซื้อไม่ได้ทักษิณเสนอมาว่าให้ผมจัดการไหม ไอ ไอศิระไอที่กู้ไอ
มันบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ให้ผมทำไหมล่ะทักษิณว่า
ปั๊บ อืมปารีนาดีๆพี่สี่บอกว่ามึงปาก
อืม
เหี้ย ทุกวันนี้เขาโพสต์ถึงหาทักษิณกันเนี่ยบอกอยากให้ทักษิณกลับมาเมืองไทยอ่ะ เออยังไงก็ดีกับพวกมึงไงสัตว์ เนี่ยไปประชุมอยู่ภูเก็ตประชุมโคตรแม่ง ประชาชนแม่งไม่มีจะแดกแม่งแดกวายกันอยู่เลยพี่สี่ก็ดูแมสก็ไม่ใส่ เฮ้ยนายกที่อะไรแม่งอยู่บนความทุกข์ประชาชนที่หาย
ครับพี่น้อง <laughs> เบิ้งแหนมพี่น้องเบิ้งแหนมสิครับ สามถาดพี่น้องถาดแบบเนี้ย พี่น้องมึงรู้ครับ หกร้อยตัวพี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งครับเอาเบิ้งยังมาแล้วอยู่ <laughs> มาเอาไปกินพี่น้องมาเอาไปกิน ปาติโท ไปข้างไหนเนี่ย เย้ พี่ครับกองปันภูเขาเรากาย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ เสาควันพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้ว นี่ครับ ภาพสวยๆงามๆนะพี่น้องเนาะถ้ามักก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งติ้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 ง <laughs> ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย